สำหรับเบาะไฟฟ้าฮุนได H1 นะครับ รางสลิงขาดนะครับ อันนี้คือนะสลิงที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ สลิงศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับสลิงฮุนไดนะครับสตาร์เล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ก็เราเปลี่ยนสลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งในรถกันอีกทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ นะฮะ 100% เสร็จเรียบร้อย นะครับ สำหรับเบาะ Hyundai H1 นะครับ สตาร์เล็กนะครับที่มีปัญหานะครับ รางฝืดนะครับมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับตัวปรับเอนนอนนะ ตัวกระดก น่อง ปรับเอนนอนนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แบบไปอีกหนึ่งคันนะครับ